ไปทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาเล่นเกมหนีร้านเนื้อ หนีร้านเนื้อเนี่ยผมอาจจะพูดเบาหน่อย นะทุกคน ร้านเนื้อ ง่ายมากทุกคน มันอาจจะยากสำหรับบางคนนะทุกคน สำหรับใครที่เล่นเกมหนีร้านเนื้อเกมนี้มีทางลัดนะทุกคน ทางลัดห้ามคนเข้าไป มาถึงด่านนี้ทุกคน ด่านไอ้มีดอันนี้ผมไม่ค่อยชอบ ไอ้ที โอเค ต้องตั้งสตินะทุกคน มันจะมี4อัน อันนี้ห้ามโดนเนื้อ อันนี้ผมเคยเล่นแล้ว ห้ามกระโดดไปตรงซอกเล็กๆทุกคน กระโดด เห็นไหมทุกคน อันทุกคนอันนี้กัมมันตภาพรังสี ซึ่งเราต้องระวัง สีเขียวอย่าโดน ไม่งั้นเราจะกลายเป็นแบบไอเบคอนพวกนี้ เหมือนกับหัวผม ชุบ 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 เอ้ย ชุบ โอเค ปัด นี่ดาบไฟฟ้าทุกคน จริงๆเราสามารถปิดสวิตช์ได้นะ แต่ว่าในเกมเนี้ยคือมันปิดไม่ได้ เอ้ย ทุกคนมาถึงด่านทางลัดแล้ว คือผมมีทางลัด ทางลัดก็คือ คุณไม่ต้องกระโดดไปทางนี้ คุณกระโดดไปทางนี้เลย อุ้ย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน ทางลัด ทางลัด ในใจผมเล่นไปทางนู้น เอ้ย ผมเล่นไปทางนู้นก็ได้ โอ้ย เอาล่ะทุกคนผมขออภัยด้วยผมขอไปเล่นทางลัดดีกว่า จึ๊ง ชุบ เราต้องย้อนกลับมา save ตรงนี้ก่อนทุกคน โอเค save แล้ว กระโดดกระโดดกระโดด jumper อู้เกือบโดนแล้ว
เอาไปหาอะไร
เอาล่ะทุกคนด่านนี้น่าจะยากหน่อย
ยังไม่ท่วมตัวไงเนี่ยตะกร้ารอบตัวหมด
ชุบ ชุบ ชุบอ๋อผ่านอันนี้ง่ายๆอยู่นะทุกคน
ไม่รู้
แต่ผมคิดว่ามันยากอยู่นะ
เขาจะเอาข้าวพอง
เอาล่ะทุกคน
เขาบอกเองกินเขาหมดแล้ว
ถึงด่านที่ เราต้องส่งตัวใครที่กระโดดไปตรงนี้คือมันจะมีกำแพงกั้นเอาไว้ทุกคนกำแพงกั้นเอาไว้
เสร็จแล้วไงอ่ะ
เอาเลยทุกคน โอ้ยลื่น ลื่นเลย เขาจะพยายามผ่านด่านในตรงนี้ให้ได้ไปถึงไอ้วัวนั่น ชุบ เฮ้ย ทุกคน โอ้ยเอา ใหม่ทุกคนเอาใหม่ ผมอาจจะเล่นกากนิดนึงตอนผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมผ่านทุกครั้งเลย ขอโทษนะครับผมไม่น่าจะได้อวยตัวเอง คือใครที่อยากจะถามอะไรสงสัยอะไรบอกผมได้เลยนะทุกคน
เฮ้ย เห็นไหมมีนั่นไหม
ลืมกดไลค์
ไอ้ลังไอ้นั่นน่ะลังโฟมอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป
เองจะออกไปไหมลูก
ต่อไป
จะเอามาทำอะไร
ผมจะลองเล่นเป็นมุมมองคนที่ 3บ้าง
มาใส่ ไอ้นั่น ใส่ส้มกับ เงาะ
มีคนใช้คาถา teleport ของโกคู
ก็มันก็อยู่ของมันดีๆแล้วไง
มันไม่ได้ทับได้ไม่ทับไอ้ของเล็กๆจากนั้นนะทับ
กระดาษนี่มันมีอะไรที่ไหนแล้วเนี่ย
เอาล่ะทุกคนผมก็ผ่านแล้ว
รู้แล้วจะ
อันนี้จะเริ่มยากแล้วทุกคน
ก็นั่นน่ะสิแล้วจะมาทำอะไรกัน
นี่ในฟันวัวนี่แตะลิ้นไก่
จะกระจามาตั้งที่ไหน
เปล่าลังโฟมมาเอามาตั้งตรงนี้
กระโดดไปรังสีมันมาอยู่ในท้องวัวได้ยังไง
โอ้โหไม่เอาเราเต็มบ้านแล้ว เนี่ยข้าวพองก็อยู่เนี่ยสองถุงสามถุงเนี่ย
ไหนล่ะ
เนี่ย
สลายเลย
สองสามถุงเนี่ย เออ
โอเคกระโดดกระโดดอึ๊บ
ตัวการ์ตูนกระเตินเอามาทำไมเนี่ย
ชุบ อึ๊บเอ้ยโอ้เกือบแล้วทุกคน ด่านนี้เป็นด่านที่แนะนำให้กระโดดตรงนี้ทุกคนกระโดด ชุบ ชุบ ฮึบ บางคนไปผิดทางทุกคนเอาแล้วก็เอามุมกล้องมาวางเอาไว้ตรงนี้เนี่ย แบตผมเหลือ24 อันนี้ใช่ทุกคน อันนี้น่าจะทางนี้นะทุกคน ใช่ จริงด้วย ไอ้ตรงนี้ทุกคนกระโดดยากหน่อยอึ๊บ โอเค มันจะเป็นทางแบบว่าไอ้เนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ ใครที่แบบสมมติว่ามันปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราแบบชุบตั้งหลับไม่ทันอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเดินมาตกเลย ไปด่านต่อไปทุกคน เมื่อกี้ผมสาธิตให้ดู บางคนเขาอาจจะคิดว่าไอ้ตรงนี้มันเหยียบได้ทุกคน ใช่ผมก็เคยเป็นแต่ว่า มันกระโดดไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เขาน่าจะทำมาเพื่อน่าจะหลอก นะทุกคน ด่านอันนี้ง่ายนะ น่าจะง่ายอยู่ทุกคน 2 3 4 5 6 7 โอ้ย 1 2ผมจะลองไม่วิ่งดู ไม่วิ่ง ทุกคนเมื่อก่อนผมผ่านได้จุด1 2 3 4 5 6 7ผ่านแล้วทุกคน เซฟ ผมตายอีกแล้ว
นั่งทำกุ้งอะไร
โอเคไปต่อเลยทุกคน ไอ้ด่านตรงนี้มันเป็นด่านที่ยากอ่ะ คือมันกระโดดไปบางทีมันจะนั่งอ่ะน่ะนั่งเองอ่ะ
นี่อะไร
นั่งทุกอันเลยทุกคนมา
ไม่ได้เฉยๆ
ด่านนี้ง่ายมากทุกคน ไม่ต้องกระโดดไปตะกาวก็ได้นะ
แล้วพอ แถวนั้นแล้วแมวก็มองไปเรื่อยๆอ่ะ
เออออกไปเถอะเดี๋ยวก็ตัก
เนี่ยทุกคนง่ายมากเลย อีด่านเลือดตรงนี้ทุกคน มาถึงด่านผมมาถึงด่านเลือดแล้วมา เดินไปต่อเรื่อยๆ เราทุกคนถึงด่านนี้แล้ว โอเค ไม่กระโดดเล่าโอ้ เสียเวลามากเลยทุกคน ตรงนี้ผมอาจจะเสียเวลาหน่อยนะ
เดี๋ยวเหยียบมันเนี่ยเดี๋ยวล้มไป
เอาล่ะทุกคนไป มาถึงตรงนี้แล้ว อ๋อนึกว่าคนตายก็ทุกคน ไปแล้วไอ้จุ๊บเอ้ยกระโดดตรงหัวหมูแล้วกระโดดไปทุกคน กระโดดไปที่ปากหมูแล้วปีนกระโดดไปตรงนี้แล้วปีนตรงนี้ แล้วปีนกระโดดที่กระดูกหมู จุดเอชนะแล้ว ทุกคนผมใช้เวลาแค่9 นาทีไม่ก็10 นาทีทุกคนผมใช้เวลาแค่10 นาทีในการผ่าน เก่งจริงๆ ไปกันต่อทุกคน จริงๆอะผมเล่นกับเพื่อน ผมเล่นเกมนี้ประมาณ3 ครั้งแล้ว ผมเล่นเกมนี้มา3 ครั้งแล้วก็ได้เหรียญตามาด้วย นี่ทุกคนถ้าใครแบบ อยากจะไปเล่นก็ใช่ไหมก็ไปกดตรงปุ่มตรงนี้ได้เลยทุกคน มีเกม3 เกมคือแหกคุก ขโมยเพชรแล้วก็ขนมปังมีชีวิตเป็นขนมปังชั่วร้ายขนมปังขึ้นลาทุกคน โอเควันนี้ก็จบไปแล้วทุกคนลาก่อนนะบ๊ายบาย